สวัสดีซินเจ้ามื้อนี้เฮาสิมาแกงส้มเนาะ เฮาก็เอา ปลาทูเป็นเนื้อที่เอามาตำใส่เครื่องแกงเนาะจ้ะเฮาก็บ่มีพริกแห้งเฮาก็ใส่พริกสดเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็สิมีกระชายหอมแดงกระเทียมเกลือแล้วก็มีพริกไทยนิดหน่อยเนาะจ้ะ ทุกอย่างเฮาก็ตำเป็นเครื่องแกงในนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเฮารอให้น้ำเดือดจักหน่อยเนาะเฮาก็สิเอาลงไปละลายในน้ำร้อนเนาะจ้ะ ช่วงนี้น้ำเฮาก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ อันนี้เครื่องแกงที่เฮาตำเนาะจ้ะ ก็สิมีหอมแดงพริกกระเทียม พริกไทยมีกระชายแล้วก็สิมีเนื้อปลาเนาะจ้ะ ทุกอย่างพอมันเดือดเฮาก็สิเอาลงมาละลายเนาะจ้ะ สิมีกะปิพร้อมเนาะจ้ะ แต่กะปิเฮามันเป็นน้ำเนาะจ้ะมันเป็นกะปิเวียดนาม เฮาก็เลยเอา ใส่แบบผสมไปเลยเนาะจ้ะเฮาบ่ได้ตำรวมเนาะ แล้วเฮาก็สิมีผงขมิ้นหรือว่าผู้ใดมีขมิ้นสดก็ใส่ขมิ้นสดเนาะจ้ะเฮ็ดให้น้ำมันเหลืองเนาะจ้ะ ช่วงนี้น้ำเฮาก็เดือดแล้วจ้ะเฮาก็มาใส่น้ำมะขามเปียกเนาะ น้ำมะขามเปียกที่เฮาละลายแล้วเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาใส่ผักได้เลยเนาะจ้ะ น้ำเฮาก็เริ่มเข้มข้นแล้วเนาะ เฮาก็สิมาใส่ฟักกับแครอทผสมกันเนาะจ้ะเฮาก็สิใส่ฟักน้อยหนึ่งลูกเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่ผักเลยเนาะจ้ะ เฮาก็สิแกงกินได้ ประมาณ2คาบเนาะจ้ะเฮาก็สิกินตอนเที่ยงกับกินตอน5 โมงแลงเนาะ เฮาใส่ฟักกับแครอทเนาะจ้ะอย่างละลูกเนาะจ้ะ แครอทน้อยลูกหนึ่งกับ ฟักน้อยลูกหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาก็มาเร่งไฟขึ้นเนาะ เฮาก็รอให้มันเดือดเนาะ ฟักเฮามันก็สุกแป๊บเดียวเนาะจ้ะ คันคนครอบครัวบ่ใหญ่ก็ 3-4 คนแกงหม้อนี้ก็พอดีกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามารอเบิ่งตอนมันเดือดอีกรอบนึงเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่เนื้อปลาทูเป็นส่วนผสมเนาะจ้ะ ตำใส่เนาะ ฟักมันสุกเร็วเนาะจ้ะ แต่มันเดือดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งอีกรอบนึงเนาะจ้ะ ตอนนี้หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วผักเราก็จะเริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ เราก็ช้อนฟองออกก็ได้เด้อจ้ะ ฟองมันหลายเนาะ มันก็จะเหลือแต่น้ำใสๆเนาะจ้ะ แล้วเราก็จะมาซิมลองเบิ่งเนาะ แกงส้มเรามักให้ผักมันเปื่อยๆเนาะจ้ะ ผู้ใดมักกรุบๆกรอบๆก็ มันสุกนิดหน่อยก็เอาเนาะจ้ะ หัวปลาทูเราเนาะ เราต้มเอาเป็นน้ำซุปเนาะ เราเอาเนื้อปลามันตำใส่แล้วเนาะจ้ะ เราก็เอาหัวมันมาเป็นน้ำซุปมัน ผู้ใดจะมีกุ้งสดๆ เอามาโรยหน้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ใส่เนื้อปลาแล้วก็ใส่กุ้งนำเนาะจ้ะ เราจะมาซิมลองเบิ่งเนาะว่ามันขาดหยัง อันนี้เราบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหยังเนาะจ้ะ เราใส่ ชูรสกับเกลือกับกะปิเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาซิมลองเบิ่งก่อน มันจะขาด เกลือนิดหน่อยเนาะจ้ะ แต่มันก็แซ่บแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเติมเกลือนิดหน่อยก็ใส่ได้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราท่าผักเราสุกจักหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกรอบนึง อันนี้ของเราก็ เติม เกลือกับน้ำปลาไปอย่างละหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะขาดเค็มนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ของเราก็สุกปิดไฟแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนใส่ถ้วยเนาะ อันนี้ก็คือแกงส้มที่มันสำเร็จรูปเนาะจ้ะ เราก็แกงใส่ฟักกับแครอทเนาะจ้ะ เหลืองๆนี่จะเป็นแครอทเนาะจ้ะ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูเป็นส่วนผสมในการ ตำใส่เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะ อาหารไทยเนาะจ้ะ แล้วเราก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า